โอเคครับ วันนี้ก็มาต่อกัน วันนี้ก็อยู่กับช่องคนทำมั่วซั่วนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเฮาก็เดี๋ยวก็ขอขึ้นไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อ อู้ ไฮ่เทิงพุ้น ก็ดำกันฝั่งพุ้นเนาะ พุ้นเห็นบ่ แล้วละไฮ่ใหญ่ๆ พุ้น ไฮ่ใหญ่ก็แล้วแล้วพุ้น พุ้น แล้วก็เหลือ ตอนนี้ก็เหลือสามไฮ่ มีแต่ไฮ่เป้งๆ มีแต่ไฮ่บิ๊กๆ ไฮ่ใหญ่ๆ เอา ตอนนี้ก็ไถ
Nice.
ก็ไถไปได้ละรอบหนึ่ง กล้าก็เพิ่งดกไว้ เพิ่งแล้ว เนี่ย นี่ละ กล้า ไฮ่นี่มัน พนักงานดกกล้าก็บ่มี มื้อนี้มีสองสามคน
ใครมาเล่นกับ
ฝั่งนี้ก็
รู้นะ
เขาก็สิดำคือกันนี่ กล้าเขาก็เตรียมเรียบร้อย มื้อนี้เฮาก็สิมาดำไฮ่นี่เนาะ นี่แหละ เฮาสิมาดำไฮ่นี่ หลังจากมื้อนั้นที่ผมหายออกไปนะ บ่ไหวมื้อนั้น มื้อนั้นดำสองไฮ่นั่นน่ะ ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง อู้ ปวดหลังกระดอกกระเดือก็ได้หนีเขาเมือ มาซอยเขาดำนาก็บ่ค่อยเป็นดอก มาใครก็บ่มานี่ อีพ่อลาวก็ไถให้ดินมันแข็ง มันดำบ่ได้นะ ก็ย่ำให้อีกรอบหนึ่ง นี่ก็ไฮ่ตะกร้า แล้วก็เฮือนเทิงๆ มาซอยแม่ป้านะ คนฮู้จักนี่ล่ะ โอ้ย มื้อนี้พนักงานมีหน่อยครับ ชิบหายเลยมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้ สิแล้วอยู่ดอกไฮ่นี่มื้อนี้ ฝืนเอาให้มันแล้วนะ ลุงก็ไถอยู่มื้อนี้ ตอนที่แล้วก็เฮ็ดฮอดไฮ่นี่นะ ก็หนีออกเมือก่อน บ่ไหว มื้อนั้นก็มา อาทิตย์ที่แล้วก็มาอยู่สองมื้อ สองคืน มาอยู่สองคืนนะ ไฮ่นี่เขาก็ดำกันเอง เขาก็ดำกันเอง แต่เราก็ งวดที่แล้วเอาฮอดตัวนี้ นี่ ไฮ่นี่แหละ งวดที่แล้วนี่ นั่งอยู่นี่ ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง เอ้า ตัวนี้ก็ สิว่าจั่งใดเด้ ก็ใหญ่คือกัน พุ้น บักใหญ่เลยไฮ่ ใหญ่คือกันครับพี่น้อง ลุงก็ไถนาอยู่ นี่ก็ไฮ่ตะกร้า ตัวนี้ก็บ่ได้มาดำนำเขา นี่ก็ไฮ่ใหญ่คือกัน พุ้น โอ้ คนดำมีสองคน สามคน มื้อหนึ่งพุ้นจั่งสิแล้ว งวดที่แล้วเฮาก็อยู่พุ้นติล่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 งาน 3 งาน มีงานนั่น มีงานนี่ กับงานทางเทิง มาพาย่างเบิ่งงานทางเทิง ทางย่างก็ย่างไปทางคูคันแทนานี่แหละ ผู้ลุงมันก็ไถให้มันไถแล้วมันสิขาดอยู่บ่จัก ให้ดินมันอ่อนๆ มันจั่งดำง่ายนะ ประเด็น แล้วดินแข็งหลายก็แยกหัวนิ้วโป้งมือก็เจ็บเบิดพอดี บรรยากาศ เอ้า พุ้นละ มาไถเครื่องหนึ่ง รถน้ำแข็งมา มาส่งน้ำแข็ง นี่ งานที่แล้วเขาก็ใส่กันอยู่นี่ละ งวดที่แล้วก็ได้เกือบครึ่งแล้วมั้ง ก็จั่งหนีเมือ อยู่นี่ ไฮ่เนี่ย งานนี่ละ งานนี้ มื้อแรกก็ไปเจิมงานนั่นละ แล้วก็จั่งมางานนี้ นี่ก็เหลืออีก 3 งาน ก็จั่งสิแล้ว งานนั่น มื้อนี้ก็สิดำงานนี้ ก็ไถอยู่ โอ้ย เกือบแม่นตายดำ
Nice.
อ้าว รองเท้าผู้ใดล่ะนี่ มันลืมไปนี่ ดำน่ะก็ยังปวด ปวดแอวปวดเนี่ย อ่ะ เกี่ยว มีเกี่ยวกับถุงมือผู้ใดเลยอยู่นี่ เอ้า งานแต่ละงานนี่มีแต่งานใหญ่ๆ อ่ะ พี่น้อง ตายแล้วบาดนี้ บ่เหลือดอกแอวเอวนี่ ไปเบิดขามือไหล่หลัง กระดูกกระเดี่ยว คนก็แฮงกระดูกกระเดี่ยวบ่ดีอยู่
Nice.
เหลือแต่สิมุดน้ำพุ้นเด้อบาด น้ำดำนาก็ โอ้ หลายอยู่ เกือบเพียงแข้งพุ้นนะ น้ำก็ลดลงไปหลายแล้วล่ะ งานนี่ สองงานนี่ มื้อมาดำ โอ้ย งานหลายขนาด ผู้ลุงเพิ่นก็ไถ มันก็บ่ค่อยไปแล้ว ดินมันโลมเนาะ แล้วก็ปรับ ไถแล้วก็ปรับ เนื้อดินก็แข็งนำ ผู้เฒ่าเขาก็เมื่อยนำนั่นล่ะ ก็ได้รองเท้าผู้ใดก็บ่ฮู้อะ นี่ ถือย่างมาแต่เฮือน กินข้าวแล้วก็จั่งสิกลับมาไถ โอ้ย บ่แม่น กินข้าวแล้วก็จั่งสิกลับมาดำ เว้าผิด โอ้ยเนาะ โอ้ย มื้อนี้แดดแท้ละ แดดมื้อนี้บ่ต้องห่วง 100% แดด มันก็ปรับฟานไถติละบาด เอ้ย งานบักใหญ่ จังบักสัง บอกเลย นรกแอว นรกเอวชัดๆ บ่แม่นเอว บ่แม่นแอว แต่เป็นเอว คิดว่าตัวนั้นแล้วก็สิเป็นงานข้างล่าง บ่งานข้างล่างก็น่าจะเป็นงานข้างล่างก่อน ตัวนี้มันเป็นไฮ่ตากล้า ไฮ่ตากล้าเนาะ น่าสิเป็นงานข้างล่างก่อนนั่นน่ะ มันก็ไถไปจั่งซี้นะ สงสัยสิดำตัวนี้ก่อนนะคือ โอเค เดี๋ยวย่างขึ้นไปเทิงเฮือนคราวหนึ่ง ตัดภาพแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ก็กินข้าวเช้า เดี๋ยวเราลงไปลุยงานต่อ ฟ้าวมาเด้อ ไอ้ลอย ฟ้าวมา กินข้าว นั่นน่ะ เป๊กแต่เหล้าหลาย สมใจอยากเนี่ย
โอ้ย
<laughs> โอ้ เอาใส่ของเขามาเด้อ ว่าย้อนในถ้วยเป๊ก ไอ้แก้วเป๊ก โอ้ย แน่นอนแท้วะ กินข้าวก่อน โอเคครับ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ได้เวลาลงหน้างานแล้วพี่น้อง เอ้ย อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ด้วย มัดกล้าเฮาก็นี่นะ ก็ดกได้ส่ำนี่นะ เอ้า ส่ำเห็นนี่แหละ จักมัดนี่แหละ 20 30 มัด เบิ่งไฮ่นาบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ดำนาสองคนกับยายบาดตายบ่ โอเค กินข้าวพอดี ลุงเราก็ขาดหน้าแล้ว สิไหวบ่ล่ะยาย
ไหวแล้วเว้ย
อยู่สองคนนี่นะ โอ้ย จิกน้ำ ไปว่ามันไฮ่หน่อย ก็เบิ่งไปเบิ่งมา มันคือ <laughs> ส่ำเก่า หม่องใดดินแข็งๆ ก็เอามากระจกซับๆๆๆ ออก ก็เคลียร์ขาบหน้า โอ้ย ก้อนหินหลายบ่ บ่หลายเนาะ คือสิ โอ้ย คือเป็นตาดำง่ายอยู่บ่ล่ะนี่ บรรยากาศ โอ้โห บ่ต้องห่วง แดดแฮงเปรี้ยงๆ เลยพุ้น แดด อู้ เฮ็ดอยู่สองคนสิแล้วบ่ล่ะไฮ่นี่ ถ้ามีผู้อื่นมาซอยก็คงสิดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็ขอตัวดำนาก่อนนะครับ เดี๋ยวสิตัดภาพให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ขอลาไปก่อน ก็ตัดภาพมาตรงที่ดำแล้ว ดำสองคนแล้ว ก็ดำนาอยู่สองคน ดำนาอยู่สองคนนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู เฮาก็ย่างลงกระแทหน้าไป อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ อ้าว ดู ตอนใดล่ะมันสิแล้ว
Nice.
ตอนใดล่ะมันสิแล้ว เบิ่งติล่ะพุ้น ได้ส่ำนี้ เบิ่ง เอ้ย ยามใดล่ะมันสิแล้ว จั่งใดยาย โอ้ แดดเปรี้ยงๆ อยู่เว้ย แดดก็แฮง เหลือบักหลาย ยังได้น้อยเดียวหนึ่ง โอ้ บรรยากาศแดด เบิ่งติล่ะพุ้น โอ้ แดดบักอย่างแฮงเลย พี่น้องเอ้ย สู้ๆ ไปกัน ฮะ ว่า แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว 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 มีคนมาซอยอยู่
Nice.
พุ้นละ คนซอยพุ้น สามสี่คน โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ฮ้อนเมื่อย พนักงานก็สิลกกล้าต่อ นี่เซามีแฮงแล้ว เมื่อยฮ้อนแฮง บ่ไหว มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยดูกันต่อ